ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อะไรแสนอะไร
แกกล้าเล่นแกต้องกล้าจ่ายเลยเพื่อน
หมายถึงว่าอะไรให้
แสนนึงเมื่อวานไง
แล้วให้ตังค์ใครวะต้องให้ตังค์ใคร
อาเมโลไงแสนนึงไง
โอ้ย
ให้ทำไมอ่ะ
แล้วก็เขาชนะมึงไง
เออพี่แพ้อ่ะโอ้ย
แล้วกูเดิมพันตอนไหนวะเอ้า
อ้าวกูบอกกูเปิดตะโกนนะเมโลได้ยินมาเมื่อวานอ่ะ
ได้ยินเพื่อนได้ยิน
เห็นปะ
นั่น
พี่เกตก็ได้ยินนะผู้ใหญ่ก็ได้ยิน
ร้านริมเลป่ะพี่ร้านริมเล
แล้วแต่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 
แจ็คแจ็คพี่มีข่าวอะไรจะบอกมา
ไม่เป็นไรละไม่เป็นไรพี่เอาก็ได้ไม่เป็นไร
อย่าเศร้านะ
ไม่เป็นไรพี่อยากได้มาล้วงเอาว่ะ
50ยังไม่ได้นะครับ เจ้าพี่
ใช่ครับ
บอกว่าโมเดลไม่พร้อม
ใช่ยังไม่ได้ก็คือ
พี่เกตไปเลเวลล่างพี่เกตไปเลเวลล่าง
จริงๆอ่ะเขาอ่ะ จะไม่ได้ให้รถประมูลวันนี้เขาให้พรุ่งนี้เขากลัวว่าเออทำไมคนอื่นได้แล้วเราอ่ะไม่ได้อย่างเงี้ยพี่บอกไม่เป็นไร ก็ให้เอามาก็ได้วันนี้ เพื่อคนแก๊งอื่นเขาอยากได้ด้วยไง
อ๋อไม่เป็นไรให้เขาให้คนอื่นได้ไปก่อนเลยก็ได้พี่ผมชิว
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เลยของเรารอพรุ่งนี้ก็ได้เขาบอกโอเคได้นั้นถ้าไม่มีปัญหาเดี๋ยวเขาจัดการให้ เมื่อกี้มันเลี้ยวนะคือเลี้ยว
เลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้วเป๋เลยครับพี่
เออเป๋เลยแล้วเวลาขับไปพอเบรกปุ๊บ หลังยก แต่มาขับไปเงี้ยพอกดเบรกปุ๊บหลังยกพอเดินหน้าหน้ายกไง
อ๋อเข้าใจได้พี่ เฮ้ยตัดเฮ้ยโทษครับ
ขอโทษค่ะ
โทษครับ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 
พอเสียงสาวที่เปลี่ยนเลยอ่ะ ไม่เป็นไรเนาะรอพรุ่งนี้ก็ได้รถเรา
ได้พี่ชิว รถแก๊งพี่ ผมมันเสียของเยอะจัดเลยนะพี่เมื่อกี้
โอ้เยอะแต่มันอ่ะได้มัน
ไม่มันก็เสียเยอะแล้วพี่มันชุบมันยับเลยนะตอนแรกมันจะหมดหลายรอบแล้วพี่มันโดนหลายรอบแล้วนะ
เราก็จะ
วันนี้มาอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่มาครับมา
เพราะว่าเดี๋ยวมีประชุม
เกือบหลับแต่กลับมาได้
เอามาดีเอามาดีไอ้มิน
เท่าไหร่180,000
เออ
กระเป๋าเลย
ตองหก
พี่สาว
กระเป๋าแล้วนะ
ตองหก
มือซ้อมเทนนิสไปไหนเนี่ย
ไปดิ
ยังหาทีไม่ได้เลย คือกู180,000นะเงินเขียว
เออ
ใช่เหรอเอ็มดีชุบเราหลายคนจัดเลยเหรอ คนเรือ
แอบกินกำไรน้อง200,000มาเนี่ย
ไม่ได้กินดูแชทไม่นี่
โอเคโอเค เอาเลยเอาเลยขายเลยขายเลยก็ได้ขายเลยก็ได้
เออแล้วรวม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
พวกคนดูพี่ดูมึนๆอะไรอะน้องน้องกล่าวหาพี่ไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่มีใครรู้นะว่าใครเป็นแฟนคลับใครนะครับแต่ว่าพี่ก็แบนหมดนะอย่างเช่นน้องเนี่ยมาพิมพ์พลาดผิดเงี้ยพี่ก็แบนนะ พี่แบนหมดอยู่แล้วครับพี่ว่าพี่ train คนดูพี่ดีจัดเลยพี่ว่านะน้อง
เหมือนหมูนะหนูร้องไห้จัดเลย อุ้ยขอโทษครับขอโทษ
เอ้า
กดผิด
เอ้า แหลมอะไรครับเอ้า
ขอโทษครับผมกดผิดครับ
แหลมอะไรครับแหลมอะไร
อะไรครับคุณผมกดผิดผมไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
เอาแหลม แหลมอะไร
เอ้า
เอามาคุยกันหน่อยครับงั้นอะ แหลมอะไรครับ
ครับ
แหลมอะไร
ผมไม่ได้แหลมครับคุณ
เอ้า
มันอยู่ใกล้กันนะครับมันกดผิด
เกาะ10 ตัวครับ ได้ไหมล่ะ เวลาคนเขาเจอกันครั้งแรกอะ ต้องสร้างความประทับใจให้กันหรือเปล่า
ก็หนูไม่ได้ตั้งใจอ่ะทำไมพี่ใจร้ายจังอ่ะ
พี่ใจร้ายอะไรหนูต่อยพี่นะ
หนูพาพี่ไปส่งโรงพยาบาลได้ไหม
หมอที่รักษาพี่ไม่ได้หรอก คุยกับใครอะ
หนูขายของครับ
เกาะพี่ข้างตัวน้อง
หนูไม่มีเลยในตัวตอนเนี้ยหนูกำลังรับซื้ออยู่
มานี่มาเดี๋ยวขายให้
อ่ะ
โตเขาบอกว่าให้ทักเขาไปเจมบอกให้
เดี๋ยวขายก่อให้ครับ
ได้หนูทัก
มาเดี๋ยวพี่ขายก่อให้
คงนี้น่ารักจริงส่องแล้วพร้อมลั่น
หนูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
มึงไปสร้างเขาใหม่มาลั่นน้อง
ไม่ใช่ก็คือว่าจะไม่ได้ให้แค่นั้น
ใช่ไหมเขาใหม่มาลั่นนะ
รับต่ออยู่ถูกต้องไหม
ครับครับเดี๋ยวเท่าไหร่พี่
จะเอากี่ตัวเหรอ
เอา10 ตัวครับ
5 ตัวครับ
10 ตัว
เอาเมื่อกี้พูด5 ตัวไม่ใช่หรอ
10 ตัวตอนแรก5 ตัวแต่ว่าคุณต่อยผมแล้วคุณแหลมด้วยก็10 ตัวแล้วกัน
หนูมันยังไม่ได้แหลมอะไรเลย
อ่ะกระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร เรากระเป๋าอะไร
กิฟให้คนนั้นเลยค่ะ
อ่ะกิฟให้เราอะไรพี่จะกิฟให้เรากัน
พี่ไหมครับรับเหรียญ
กระเป๋าอะไร
511ครับ พี่บอยเอาตังค์มาให้หนูก่อนดิ
เท่าไหร่
ในตัวไม่เกาะอยู่นี่ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เอ้าโกหกเหรอครับ
หนูมีแค่2 ตัวไง
ก็แหลมดีนี่
ไม่ถึง10
แหลมดีเหมือนกันนี่
อ๋อดู
เอาของพี่ไปก่อนไหม
อะไรนะครับ
พี่หนูขอยืมก่อนหน่อยหนูรับซื้ออยู่อ่ะ
เปล่าอะไรค่ะ
คุณเป็นคุณเหมือนคุณแบบคุณเศร้าอะครับเดี๋ยวผมไม่เอาของคุณเอาของนี้เดี๋ยวของนี้เขาไม่เศร้าไง เหมือนคุณดูเศร้าๆอะครับผมไม่ค่อยอยากไอ้นี่ไม่อยากรบกวนคนเศร้าไง
หนูกระเป๋า511ครับ
ทำไมรู้ว่าหนูเศร้า
กลิ่นเหล้าหึงเลยครับเมื่อกี้ได้ยินไงได้กลิ่น
โอ้โห
กินเหล้ามาใช่ไหม
ด้วยแล้วน่ะ
ใช่ไหม
ก็เขาแลภูมิใจกับแฟน
กระเป๋าอะไรครับ
เขาอะ
เอ้า คนเราได้ของใหม่ไม่ต้องลืมของเก่าเป็นธรรมดาครับรสชาติชีวิต
โอ้ จุก
พี่นี่แค่
1014ครับน้องอย่าเนียน
มีกล่องเดียวโอ้เถียง
1014น้อง
พี่จะตะคอกทำไมเนี่ย
พี่ตะคอกอะไรครับนี่ตะคอกเดี๋ยวพี่1214มาดิเนี่ยนี่ตะคอกน้อง
ตามันยืนแทงบาร์กับ
คือตะคอกครับ
ครับ
เอาแหลมอะไรเอาแหลมอีกแล้วเอา
หนูเบิร์ดตัวแล้วหนู
น้องแหลมอะไรครับ
ไปแล้วพี่
น้อง
อะไรครับหนูไม่ได้ตะคอก
น้องแหลมอะไร
หนูไม่ได้แหลมอะไรหนูตอบว่าครับ
เสียงดังอะเมื่อกี้นะพี่แสบแก้วหูเลยอะ
อยู่ที่ดวงพี่แต่พี่ไปงานร้านประชาชนก็น่าสนใจนะ
น้องชื่ออะไรนี่
ใช่ใช่ใช่ได้
น้องชื่ออะไรครับน้องชื่ออะไร
ไม่คุ้มอ่ะเมื่อกี้ไปงานมันไม่คุ้ม
ใช่ครับหนูชื่อกระต่าย
อ้าวชื่อกระต่ายไม่ใช่เหรอ
โดนปล้นได้โดนตีไม่ได้
อ้าวเราอีก
น้องเดี๋ยวน้องเดี๋ยวพ่อ10ตัวน่าจะไม่พอเมื่อกี้น้องตะคอกใส่พี่อ่ะเดี๋ยวน้องทักพี่มานะ85412 85412ทักพี่มานะเดี๋ยวพี่ไปธุระก่อน ไปพี่เกลพี่ไปดีกว่า
พี่ชายนะวันนี้
เอ้ยน้องจอดรถขวางทางหลบได้ปะ
ได้ครับ
อ๋อโทษทีเราเล่นเราเล่น เอาน้องไม่ทักพี่มาเหรอน้องหมื่นใช่ปะ เอาแหลมเหรอ
เขียวเลยแป๊บนึง
แหลมเหรอครับ
อะไรพี่เป็นใครเนี่ย
น้องทักพี่มาแค่นั้นแหละ
ทำไมหนูต้องทักพี่พี่แบบหนูพี่แบบมาดูใส่หนูมาตะคอกใส่หนูแล้วอยู่ๆพี่ก็แบบมาเอาก่อหนูอีกเนี่ยต่อยแค่หมัดเดียวเองพี่แม่งก็ใจร้ายอยู่แล้ว
แล้วน้องได้จ่ายตังค์ไหม
แล้วใส่ก่อไหมหนูให้ก่อไปติดไหม
แล้วน้องได้จ่ายตังค์ไหม
พี่รู้ไหมหนูเดี๋ยวหนูก็ต้องไปเคลียร์กับพี่ของหนู
เอ้า
หนูก็ต้องไปจ่ายตังค์ให้พี่หนูอยู่แล้วหนูซื้อต่อพี่หนู
การที่คุณเนี่ยมาต่อยผมแล้วคุณก็บอก
ผมไม่ได้
ตะคอกใส่
ฮัลโหลครับคุณผมไม่ได้ตั้งใจครับคุณอะไรเนี่ย
เอ้า
ผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ตั้งใจอะไรครับ
เอ้า
คืออยากมีแบบปัญหากันใช่ไหมเอาดี น้องหนูอย่าทำอะไรแบบนี้นะพี่ไม่ค่อยอยากทำอะไรผู้หญิงนะเอาจริง
หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยพี่หนูก็ขอโทษไปแล้ว
น้องยังมีปัญหากับพี่ไหมล่ะ
แต่พี่จะเอาวะล่ะพูดเล่นพูดเล่น
เอ้า
อะไร พูดเล่นพี่หนูไปแล้วพี่เขาคือใครเนี่ยใครมาปั่นหนูหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ต้องเศร้านะครับคุณผู้หญิง
ฮัลโหลพี่ขึ้นรถ
ครับ
อย่าเพิ่งไปครับมาคุยผมก่อนมาคุยผมก่อนครับคุยผมวันนี้ครับเขาจะไปก็ให้เขาไปเถอะครับคนเนี้ย
พี่ยังไม่ได้ของเลย
ดูรีบเนาะ คุณเป็นอะไรครับคุณบอกผมได้ไหมคุณอาการเป็นไง
ค่ะ
อาการเป็นไงครับ
ก็เขาเปิดตัวคนใหม่ แค่นั้นเอง
เอางั้นคุณเปิดตัวผมไหมจะได้ไปชนกับเขาไหม
ฮะ
หนุ่มไดมอนด์เฮดอะ
ฮัลโหลครับ
โอ้ยสาวๆคุณจะไม่เสียใจเหรอ
ซื้อบัตรมาเลยได้ไหมคะ
อะไรนะครับ
แล้วสาวๆในสังกัดคุณจะไม่เสียใจเหรอคะ
ไม่ใช่ครับเดี๋ยวหนูเอาเงินให้
ผมมีสังกัดที่ไหนแล้วครับ
มา
ผมไม่เคยคบกับใครเลย
อีกเลเวล
น้องน้องครับคุยโทรศัพท์ก็คุยให้มันเบาๆหน่อยครับน้องโอ้โหแหลมเลยอ่ะ
ไม่เอากลัวอกหักอีกอ่ะ ต้องมานั่งกินยอมใจ
อะไรนะครับ
กลัวว่าจะอกหักก็ต้องมานั่ง
อยู่กับผมไม่ต้องกินอะไรครับเดี๋ยวผมยอมใจคุณให้เอาไหม
มีวิธียอมไหมคะ
โอ้โหผมยิ่งกว่าย้อมอีกครับผมบอกให้
คุณศาสตร์เลยใช่ไหม
ไม่สาดนะครับผมยิ่งกว่าย้อมอีกเอาจริงอ่ะ บอกให้
เสียงคุณแลไม่จริงใจเลยอ่ะ
ทำไมอะครับ
คุณจริงโจ้หรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่จริงโจ้หรอกครับ ผมก็ มีหน้าที่แค่นี้ไงมีหน้าที่แค่ปลอบใจคนอื่นครับ คุณไม่ต้องจริงจังอะไรก็ได้ไงหมายถึงว่าคุณก็แค่แบบเวลาเหงาอะไรเงี้ย
อ๋อ ถ้าเราเหงาตลอดล่ะ
ถ้าคุณเหงาคุณก็คิดถึงเราไง
คิดถึงได้
โอ้ ตอนนี้เรายังไม่ได้หรอก
เป็นคนชอบคิดถึงมากเลย
เอ้าแหลมอะไรครับมาผักอะไรเนี่ย
แจ็คมีอะไรกันเหรอ
อ๋อพอดีว่าเขาไอ้นี่พี่เขาเศร้ามาไง
อ้าว อันนี้แจ็คเหรอ
อะไรนะครับ
คุณแจ็คเหรอคะ
แจ็คไหนครับ
ไม่ไอ้แจ็คมึงทำอะไรเนี่ย
เราพี่ประชุมแก๊งพี่
เออ
ทำอะไร
แจ็คไหน
ทำอะไร
พี่ไม่ได้นี่สักที
คุณหมายถึงแจ็คไหนครับ
โอเค
พี่
ขายของอะไร
แจ็คไหนอ่ะ
เขาเรียกคนนู้นครับ
แจ็คไดมอนด์เฮด
อ๋อ
เขาเรียกแจ็คคนนู้นครับ
โอเค
แจ็คไดมอนด์เฮด
มาแจ็คแจ็คไปเดี๋ยวปะ
พี่แจ็คกี้อะนะ
เออ นี่ไง
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับแจ็ค
เอ้า
อย่าไปยุ่งกับเขาพี่
อยู่ในหนังสือปะ
อยู่
โอเค
อย่ายุ่งกับใครอ่ะคืออย่ายุ่งกับพี่เหรอ
ไม่ใช่พี่สเกต
เอางี้เดี๋ยวผม
ยังไม่ได้ของ
ไม่เดี๋ยวผมจะทำลายหนังสือคุณเองถ้าคุณบอกว่ามีหนังสืออะไรผมจะกระทืบแก๊งคุณดีกว่าคุณจะลบหนังสือนั้นทิ้งอะโอเคปะ เดี๋ยวรอเลยเดี๋ยว2 ทุ่มเจอกันบอกแก๊งคุณด้วย ชอบไปกูเล่นแบบนี้ใช่ปะกูจัดให้